เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตลอเขาไม่รู้ว่ากดตัวปุ่มสีแดงไว้หรือยังนะครับ อันนี้เป็นจังหวัดสงขลา นะครับไม่ได้ อ๋อเขายังไม่ได้เปลี่ยน password
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่รู้สึกว่าตัวเองนะคะเข้าขั้นแล้วนะคะมีการอั้นการขับถ่ายเนี่ยมันส่งผลเสียนะคะคุณผู้ชมอย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะใช่อย่างแรกเลยนะคะจะทำให้การขับถ่ายเนี่ยไม่เป็นเวลานะ
เดี๋ยวผมลองก่อน
ปวดถ่ายซะงั้นเข้าประชุมเป็นเวลาสำคัญนะคะ
เดี๋ยวลองถามก่อน
เวลาอีกอันนี้แย่แล้วนะคะ
ฮัลโหล
ท้องผูกค่ะ
คุณได้กดปุ่มสีแดงหรือเปล่า
อุจจาระเต็มท้องโอ้โหรับรองว่าท้องบวมแน่นอนค่ะแล้วก็เสี่ยง
ปุ่มสีแดงอะครับ ที่ว่าย้ายข้อมูลน่ะได้กดก่อนหน้าที่คุณจะอัปเกรดหรือเปล่า ยังไม่ได้กดจบกัน คุณลองเปลี่ยน password เป็น 1 2 3 4 ถึง 6 สิ
ส่งฟรีทั่วประเทศ
ใส่หรือยัง
ท่านไหนที่สนใจรีบสั่งซื้อกันมาได้เลยนะคะแต่วันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เสร็จเลย ทำไม่ได้ เพราะว่า อันนี้เป็นเวอร์ชัน11 แล้วคุณยังไม่ได้กด ไม่รู้ว่ายังได้อยู่หรือเปล่า ใส่ username password แล้วก็ password ตัวเดิมก่อน ใส่ password ตัวเดิมเข้าไป
ร่วมสัมผัสเสน่ห์
นี่ปุ่มสีแดงนี่เขาบอกให้ย้ายระบบเห็นไหม
ต้นวรเทพ
<coughs> แล้วก็กดปุ่มสีแดงอีกทีนึง กดปุ่มสีม่วง เดี๋ยวคุณเอาวิดีโอเนี้ย ไปใส่ไว้ในตัวจังหวัดเลย นะครับ ก็คือ ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชัน9 หรือเวอร์ชัน10 อยู่เห็นหน้าจอไหม V6.0.0.9 เนี่ย ดีนะมีโฟลเดอร์ backup ของเดิมอยู่
ราคาท่านละ
อันนี้เราก็ลบตัวนี้ทิ้ง
500 บาท เดินทาง
ลบตัว 9 ทิ้ง <coughs> ลบตัว 9 ทิ้ง แล้วก็ไปเอาเวอร์ชัน10 มาใส่
เติมได้ที่
เวอร์ชัน10 มาใส่
3294599 ลึกก่อนใคร ฉับไวทุกกระแสข่าว ผ่าสถานการณ์ร้อนในไทย ขยายสถานการณ์ใหญ่ระดับโลก ใน
อันนี้เป็นเวอร์ชัน10
โลกกับสถาพร
เวอร์ชัน10 Send Desktop
ชาวพยัคฆ์ ขยายข่าวเศรษฐกิจให้เข้าใจง่าย
เสร็จแล้ว
กับลึกจริงเศรษฐกิจ
user เป็น user เดิมแล้ว password ลองเปลี่ยน1ถึง6ลองใส่เป็น1ถึง6ดูว่าได้ไหม
ถึง 14:35
ใส่เลย ใส่ user เดิมแล้วก็ password เป็น1ถึง6 1 2 3 4 5 6 เสร็จแล้วพอคุณเข้าได้ปุ๊บ พอคุณเข้าได้เสร็จแล้วเนี่ย ก็เข้าไปเปลี่ยนเอาด้านซ้ายมือมันจะมีข้อมูลส่วนตัวเห็นไหม
ไทยจะส่ง
นั่นแหละคุณเข้าไปเปลี่ยนเอาข้อมูลผู้ตรวจสภาพยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้เราย้ายแล้ว ลองขึ้นไป
จาก 1,800 บาท พิเศษ
หารถมาหนึ่งคัน
1,500 บาทเท่านั้น และแบบ
อนุญาต
ราคา 900 บาท สมัครได้ที่
ลองได้แล้วช่วงวันที่3กับวันที่13ได้ลองเอารถมาทดสอบไหมมันขึ้นกรอบสีเหลืองหรือเปล่า
F2C เปิดเรื่องลึก
ขึ้นไหม ขึ้น
สมัครสมาชิก
ไปเอารถมาลองส่องดูว่าขึ้นจริงไหม
ให้คุณรู้ข่าวแบบย่อยง่าย จากทีมข่าว
แล้วก็เดี๋ยวเอาวิดีโอเนี่ยไปใส่ไว้ที่ห้องเลย เขาคนอื่นเขาจะได้ทำกันได้ เสียงกับ CO เปิดไว้หรือยัง
ยะไพ
ทำไมเสียงต้อง200กว่า ยังไม่ได้เสียบ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 15:25 น.
เดี๋ยวน่าจะได้แล้วล่ะ ไปเอารถมาหนึ่งคัน อ้าวอ๋อมอไซค์ก็ได้ไม่เป็นไร <coughs> หันมาลอง เดี๋ยวลองกดถ่ายดูซิ
มันบาดคน มันบาดคณะบุคคล มันบาด
กดถ่ายรูปเลยลองมาดูซิว่าได้ไหมที่จริงก็ต้องเอียงกล้องอีกหน่อยนึงหรือว่าหันรถเนี่ยเข้ามาให้รถอยู่ตรงกลางของภาพแล้วถึงจะกดถ่ายไม่รู้ว่ามัน จะได้ไหมเดี๋ยวลองดูก่อน แต่ว่าช่วงที่เขาทางสนบเขาให้ลองอ่ะลองแล้วใช่ไหมน่ะไม่พบ
ข่าวพร้อมมุมมองจากแหล่งข่าว
หันกล้องมาทางขวา
คุณพลาดไม่ได้ กับสันติสุขมโรงศรี
เอียงทางขวาอีกหน่อยนึง
ข่าวเป็นข่าวทุกจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
ไม่รู้ลองดูก่อนว่าได้ไหมแต่ว่า ลองแล้วกล้องตัวนี้ลงทะเบียนแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าได้เปล่า
สามหนุ่ม
คือ
ขอนำเสนอ
เวลาจับได้อยู่แต่ว่าทะเบียนไม่ขึ้นแต่ไม่เป็นไรค่อยไปหาปรับเอาก็คือ เดี๋ยวเวลาว่างไม่มีรถตรวจเนี่ยก็พยายามปรับมองที่กล้องตอนนี้
แป้งกรอบ
มองที่กล้องตอนนี้เห็นโคมไฟหน้าเห็นไหม
คุกกี้หนึ่งกล่อง
เห็นป้ายพื้นที่ตรวจสภาพห้ามเข้าใช่ไหม
สามารถ
อาจจะต้องย้าย ก็คือต้องไปพยายามอย่าให้ background ข้างหลังมันมีอย่างอื่นไปกวนมัน แล้วลองอาจจะต้องถอยรถออกดึงรถเข้าเอียงซ้ายเอียงขวายังไงก็ได้ให้เห็นกรอบสีม่วง เพราะว่าในอนาคตจะต้องใช้ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรช่วงที่มีรถตรวจก็ตรวจไปแต่ช่วงว่างๆเสาร์อาทิตย์หรือช่วงเย็นๆเนี่ยก็พยายามมาลองถ่ายให้มันขึ้นกรอบสีม่วงแล้วก็ mark ไว้
ขอการันตีของดี
นะ ต้องขึ้นในอนาคตต้องขึ้นกรอบสีม่วง แต่ว่ามันอาจจะยังอ่าน 0% มันยังอ่านทะเบียนยังไม่ได้มันขอให้ขึ้นกรอบสีม่วงตามเอกสารของสรวเขาก่อน เพราะว่าในอนาคตอาจจะต้องใช้เพราะว่าตอนนี้มันขึ้นกรอบสีเหลืองได้ยังพอส่งได้แต่ว่ากรอบสีม่วงมันไม่ขึ้นนะเพราะนั้นก็คือมันยังตรวจสอบเลขทะเบียนไม่ได้เพราะฉะนั้นกล้องของเราเราต้องพยายามหาว่า ไหนคุณลองแล้ว ลองแล้วจริงใช่ไหมที่นามสกุลด้วย AI อ่ะ ได้ลองไหม B6 AI ลองแล้วได้ใช่ไหม เดี๋ยวลองก่อน
นิวเจริญพารา ตัวยาพาราเซตามอลบรรเทาปวดลดไข้ ใช้นิวเจริญพารา อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ก็ แต่ว่าตอนนี้คือก็ยังพอส่งได้เดี๋ยวลองตรวจรถแล้วลองส่งดู แต่ว่าพยายามให้มันขึ้นกรอบทั้งสองกรอบทั้งกรอบสีเหลืองแล้วก็กรอบสีม่วง
จุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและ
เพราะว่าเกิดในอนาคตเขาเอากรอบสีม่วงเนี่ยไปค้นหาทะเบียนเนี่ยเราจะไม่เจอเอาไม่เจอจริงด้วย เพราะนั้นช่วงว่างๆก็พยายามหามุมเอา ต้องคือมันอาจจะเกิดการสะท้อน หรือมุมไม่ได้นั่นแหละเราก็ต้องมาหามุมเอียงขวาเอียงซ้ายดูใน YouTube ก็ได้ผมลงไว้หลายตัวก็ไปหามุมเอาอาจจะต้องถอยรถเดินหน้าขึ้นไป หรือเอากล้องเข้ามาติดหรือเอียงกล้องให้มันเป็น90องศาเลยอะไรประมาณนี้นะก็ไปปรับเอา ก็ได้ละก็ตรวจรถได้ละก็ใช้งานได้แล้วอย่าลืมไปเปลี่ยนนะเพราะว่าถ้าคุณเอา วิดีโอเนี้ยไปใส่ไปในห้องตอนเนี้ย เดี๋ยวมีคนมาใช้รหัสเพราะว่ารหัสเขาให้เปลี่ยนจากของเดิมเนี่ยคำว่าเปลี่ยนรหัสเนี่ย ก็เปลี่ยนจาก1ถึง6เป็นตัวอื่นไปก่อนนะแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ใช้หรือจะตรวจรถไปก่อนก็ได้แล้วเข้ามาเปลี่ยน คนอื่นเขาจะทำได้ โอเคเรียบร้อยเสร็จ